สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยแม็กแปดสูบ เบิดหน้าหนาครับบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย ก็เลยเฮ็ด โรงเรียนเลี้ยงตั๊กแตนครับ สิเฮ็ด สามโรงเรียนพู้นล่ะ เฮ็ดจากห้าสิบคอก เพราะว่า ตั๊กแตนมัน บ่ฮอด อัน ห้องเย็นใหญ่อยู่กรุงเทพอยู่บางบัวทองครับขอรับซื้อหลายว่าซั่น เพราะว่าซุ้มเลี้ยงขอรอขี้แหลน้ำบ้านน้ำซองน่ะ คอกสองคอกน่ะ เพิ่นขายน้ำบ้านน้ำซองก็ เหลือกินแล้ว ห้องเย็นเขาต้องการหลายบ่พอก็เลย ลองว่าได้เฮ็ดจาก สามโรงเรียนนะครับอันนี้แค่ sample ก่อน หนึ่งโรงเรียนใช้ได้สิบหกคอก ว่ามันสิบหกคอกไปสิบแปดคอกครับพี่น้อง ว่าได้เฮ็ดต่อไปพุ่นละอีก สองโรงเรียนเป็นสามโรงเรียนนี่ สืบๆเบิ่งก่อนบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย แล้วก็ เสี่ยแม็กก็ ปลูกหญ้าแล้วล่ะยี่สิบไร่ อยู่เทิงโคก อันนั้นก็ หม้องปลูกหญ้านะครับ กำลัง แตกสวดๆอยู่แต่ก็แต่งเลยเฮ็ดได้สองคอกหนึ่งดอกเฮ็ดไว้ก่อน แต่ว่า โรงเรียนหนึ่งอ่ะพี่น้องวันนี้ใช้ได้ประมาณสิบแปดคอก บ่ประมาณนะครับก็สิบแปดคอกเฮ็ดไว้สำหรับสิบแปดคอกคอกสองคูณสามครับ มุ้งผ้ายาง ให้แดดมันส่อง เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดเป็น ระบบระเบียบนะพี่น้อง ติดนิสัยมาจากเกาหลีครับ คนเกาหลีก็เฮ็ดหยังเขาเฮ็ด จนสุดเลยนะเฮ็ดจนสุดเฮ็ดเต็มที่เลย บ่อยากเฮ็ดขอรอขี้แหลคอกสองคอก มันคือกับเฮ็ดเล่นเป็นหัวพี่น้อง เฮ็ดทั้งที่เฮ็ดใหญ่โลดเนาะ ปลูกหญ้าอีกยี่สิบไร่ เนี่ยกองไฟ ต่อมาจากเทิงๆนะครับ ลอดเข้าลอดใต้ดิน เพื่อรถเทรลเลอร์รถ เกี่ยวข้าวผ่าน มันค่อยบ่ได้ อันนี้ มื้อนี้เพิ่ง มุงหลังคาพลาสติกเสร็จนะพี่น้อง แล้วก็ทางเทิงนี่เฮ็ดเป็นรับลมแหน่จักหน่อย มีช่องอากาศ เมียให้งบมาสองแสน เบิดแล้วละเกลี้ยงหนองแล้วสิได้ขอไหมครับ ขอค่าเฮ็ดคอกตั๊กแตนน่ะ อันนี้เพิ่ง มันกำลังจับคู่กันพี่น้อง นี่ล่ะเฮ็ดเฮ็ดไว้ เฮ็ดเฮ็ดให้มันแบบ มันคงถาวรแล้วครับ นี่กำลังเต้น เพิ่งเลี้ยงได้สองคอกนี่แหละสองคูณสามเดี๋ยวผมจะเปิดเบิ่งนะครับ กำลังจับคู่กัน <laughs> เพิ่งจับคู่กันในวันนี่แหละ ถ้าผมเฮ็ดจาก สี่สิบห้าคอกนะ ตั๊กแตนผมที่ สามารถออกได้ทุกมื้อพี่น้อง มื้อละยี่สิบกิโล กงหนึ่งก็ ใส่ไข่ห้ากิโล แต่เขาก็สิเลี้ยงแบบหมุนเวียนกันไปออกทุกมื้อทุกมื้อ ขี่ไร่ก็มื้อละ ยี่สิบกิโลอะครับมื้อละแปดพัน ก็ได้เลี้ยงเนี่ยมัน ไม่ได้ซื้อหัวอาหารนะพี่น้อง ว่าแต่เขามีหญ้ามันกินปลูกหญ้าเทีเดียวรวดลงทุนใหญ่เทีเดียวรวด ทีมงานก็นั่งมองๆแม่งอยู่นี่แหละครับ
ห่วงเมียหลายใช้แรงงานหลาย
ก็ ซื้อถังมาสำหรับฉีด รถฉีดน้ำ ไม่ได้ไปฉีดอยู่ที่ที่ปลูกไม้นะครับถัง สองพัน ลิตร อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องเดี๋ยว จังใด สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ กำลังเลี้ยงแล้วล่ะสองคอกแต่ว่าก็ดีใหญ่มาเพราะว่าตั๊กแตนมันต้องการแดด ต้องการแดดต้องการ ลมครับ แห้งแดดดีเท่าใดตั๊กแตนยังสีงามพี่น้องยังกินหลายใหญ่ไว้ แค่เลี้ยงในโฮมนี่มัน ตั๊กแตนมัน อารมณ์บ่ดี มันบ่ค่อย กินหญ้า แล้วโตก็สีสีทึบๆนะ คันเขาเลี้ยงกลางแจ้ง ตัวตั๊กแตนที่สีแบบสีเหลืองต้องงามเด้อ เอาผมฝากกดติดตามช่องเสี่ยแม็กแปดสูบไปด้วยครับ หลังจาก ไม่ได้อัพคลิปมาเรียนกลัวไปแล้วครับ รถเกียวกับเบิดหนาเกียวเลย รถเกียวก็จอดไว้พุ่นละเลยลองจับธุรกิจ เลี้ยงตั๊กแตนเบิ้ง นี่โรงเรียนแรกเราเสียดอีกต่อไปอีกเสียดต่อกันอยู่ละพี่น้องไปอีกจากสองโรงเรียน ค่อยๆไป ทีละขันก่อน เนี่ยงบมาสองแสนเพิดเอ็ดเล็ดแล้ว <laughs> เสี่ยแม็กมาถือเงินครับอยาก ได้ก็ขอเขาเอาเขาบ่ให้ก็แล้ว เงินหาได้ทุกบาททุกทุกสตางค์ก็ ให้เมียเก็บเมียฝากเอา อยู่กับเฮามันใจไง อยู่กับเมียล่ะก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ